สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตร จชตนะครับ พาท่านผู้ชมมายังสวนของคนเกษตร จชตนะครับวันนี้มารับชม ทุเรียนหมอนทองนะครับต้นสูงใหญ่นะครับ ก็เป็นทุเรียนตอนนี้อายุผลก็ สี่สิบแปด วัน นะครับแปลงนี้ รุ่นนี้นะครับทุเรียนก็อายุ สามสิบ กว่าปีนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ ไม่มีการพ่นยานะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับปีที่แล้วผมก็ได้มีการจำหน่ายออนไลน์ ปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ ทีมงานนะครับได้มาช่วยกัน โยงลูกนะครับปีนี้ติดดีมากนะครับ ลูกดกใช้ได้เลยนะครับ ก็หกชีวิตนะครับ ก็ขึ้นกันคนละต้นคนละต้นนะครับปีนี้เป็นทั้งหมด ก็สามสิบต้นพอดิบพอดีนะครับ ก็ท่านที่อยากจะทานทุเรียน ที่ ไม่ได้พ่นยาใดๆนะครับ ก็รอกันได้เลยนะครับจากสวนคนเกษตร จชต ผมก็ได้ทำคลิปทุเรียนเล็กๆมาหลายคลิปนะครับ วันนี้ก็ทีมงานได้มา โยงผลทุเรียนนะครับก็เลยนำ ภาพทุเรียน อีก มุมหนึ่งนะครับที่นานๆครั้งผมจะได้นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นทุเรียน ต้นสูงต้นใหญ่นะครับ ก็แน่ใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะฉีดยายังไงไม่รู้จะพ่นยายังไงนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วก็ได้ทำการ จำหน่ายออนไลน์ก็หลายคนหลายท่านนะครับ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับสี่สิบแปดวันแล้วนะครับ เหลืออีกก็ สองเดือนกว่าๆนิดๆนะครับก็ จะออกสู่ตลาดนะครับท่านที่อยากจะทานทุเรียนใต้นะครับ ทุเรียนจังหวัดชายแดนใต้จากสวนคนเกษตร จชตนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักทายมาก่อนพลางๆนะครับ ก็ปีนี้ดกมากนะครับตามที่ท่านเห็นนี่นะครับดกจริงๆนะครับ มันมันก็ซูมยากพอสมควรนะครับเพราะต้นมันสูง นะครับต้นสูงมากท่านดูนะครับต้นสูงมาก นี่นะครับรถของทีมงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เพียงแต่ ให้ท่านมา ชมเรื่องราวของ ทุเรียนต้นสูงๆกันบ้างนะครับ การจัดการการดูแล ก็ในสไตล์ของคนเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ น้ำให้ปุ๋ย นะครับ ท่านที่ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับบางท่านนี้ ให้น้ำไม่ถูกให้ปุ๋ยไม่ถูกนะครับ ถ้าอยากจะได้ข้อมูลการให้น้ำ การให้ปุ๋ยนะครับในรูปแบบของ สวนคนเกษตรนะครับกับทุเรียนที่กำลังให้ลูก ให้ผลอยู่นะครับก็สามารถที่จะ ทักทายสอบถามมาได้นะครับ ก็ง่ายๆพื้นๆนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ทำอะไรให้ง่ายมันก็จะง่ายนะครับทำอะไรให้ยากก็จะยาก ก็ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุเรียนออนไลน์ปีนี้นะครับทุเรียนต้นสูงนะครับ อายุสามสิบกว่าปีนะครับแต่ละต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี ใครอยากทานก็ทักทายมาก่อนล่วงหน้านะครับ ผมก็จะ เปิด รับออเดอร์จริงๆจังๆก็ตอนนู่นแหละครับ ตอนเดือนสุดท้ายนะครับตอนเดือนสุดท้าย คือย่างเข้าเดือนที่สี่นะครับ ก็จะรับออเดอร์นะครับ ดูนะครับต้นนี้มหึมาต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากๆนะครับ ก็ฝากไปยัง เอฟ ซี ที่เอ่อเป็นลูกค้าเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ ก็อย่าลืมนะครับ สั่ง กันมาได้เช่นเดิมนะครับ เรื่องราวของราคา ก็ต้อง รอนะครับรอรอจังหวะก็แล้วกัน รอจังหวะรออีก อีกไม่กี่เดือนนะครับ ตอนนี้เขาได้สี่สิบแปดวันแล้วนะครับทุเรียนหมอนทองนี้จะตัดก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับ ก็คือสี่เดือนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ท่านผู้ชมให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ ต้นจนจบนะครับ จะให้ดูเทคนิคการโยงก็มันมันสูงนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องมันอยู่สูงนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ